สวัสดีค่ะทุกคนพบกับออมมี่นะคะ ตอนนี้ออมมี่อยู่สนามบินโอแฮร์ที่ชิคาโก ไปโดฮาค่ะ โดยสายการบินกาตาร์นะ ออมมี่จะพาไปดูห้องน้ำบนเครื่องบินช่วงโควิดเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ทุกวันเวลาบ่ายสามโมงตรง พบกับเมนูอาหารใหม่ๆก่อนใครได้ที่ aomyworld อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ตรงนี้และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมล็อกประตูโดยการเลื่อนปุ่มนะไปทางกุญแจสีแดงค่ะ อ่างล้างมือนะคะ มีน้ำร้อน น้ำเย็นค่ะ แล้วก็สบู่ให้ทำความสะอาดมือด้วย มีกระดาษทิชชู่ไว้เช็ดมือ แล้วก็น้ำหอมค่ะ แก้วน้ำ กระดาษทิชชู่สำหรับเช็ดหน้าค่ะ โถส้วมนะคะ เปิดแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีกระดาษชำระทางซ้ายมือด้วยนะ มีกระดาษเปียกให้ด้วยค่ะ ตรงนี้คือปุ่มกดชักโครก มีปลั๊กไฟให้ ห้ามสูบบุหรี่เด็ดขาดนะ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เขาจะมีแจกให้ตอนขึ้นเครื่องนะ ใช้อันที่เขาแจกก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเตรียมขึ้นไปนะ ออมมี่จะแปรงฟันหลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ บนเครื่องเขาจะเสิร์ฟอาหารทั้งหมดสองมื้อ แล้วห้ามถอดเฟซชิลด์ออก แต่ทานข้าวอะ ถอดหน้ากากออกนะ ไม่งั้นจะทานข้าวไม่ได้นะคะ ส่วนแก้วกระดาษเขาจะมีให้เหมือนกันทางฝั่งซ้ายมือด้านบนนะคะ เห็นหรือเปล่า เราสามารถล้างหน้าล้างมือได้เลยนะคะ แล้วแต่ใครจะทำธุระส่วนตัวในนี้ได้หมดเลยค่ะ ห้องน้ำเขาจะมีขนาดยืนได้ประมาณสองคนเท่านั้นค่ะ จากนั้นเมื่อเสร็จภารกิจอะไรแล้ว ออมมี่ก็จะล้างมือนะคะ ก่อนอัดวิดีโอนี้ ออมมี่ก็ล้างมือแล้วรอบหนึ่งนะ แล้วก็ใส่หน้ากากกลับไปค่ะ ตามด้วยเฟซชิลด์ค่ะ ผมเผ้าก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะ ขอจัดระเบียบผมตัวเองก่อน อันนี้เป็นไฟล์แรกนะคะ ออมมี่ต้องไปต่อเครื่องที่โดฮาไปกรุงเทพอีกรอบนึงนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อเราออกจากห้องน้ำแล้วนะ เราจะสังเกตได้ว่าทุกคนกำลังหลับอยู่ บางคนก็อาจจะดูหนังนะคะ ที่นั่งจะเป็นแบบที่เว้นที่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องบินอีกลำหนึ่งว่าจะหน้าตาเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูห้องน้ำจากโดฮาไปกรุงเทพกันค่ะ โดยสายการบินกาตาร์เหมือนกันนะ นี่คือภายในห้องน้ำ มีพื้นที่ขนาดเท่ากันเลยค่ะ กับเมื่อสักครู่เนาะ มีโถส้วม มีปุ่มกดชักโครกนะคะ แล้วก็มีกระดาษรองโถส้วมให้ด้วย มีโต๊ะพับให้สำหรับผู้ปกครองที่ต้องการเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกนะ มีน้ำหอมให้ค่ะ แล้วก็มีกระจกบานใหญ่ๆสองบานด้วยนะ มีข้างหน้ากับข้างหลังออมมี่นะคะ ที่ทิ้งขยะค่ะ กระดาษชำระ กระดาษเปียก ถ้าเราต้องการความช่วยเหลือในห้องน้ำสามารถกดปุ่มสีส้มได้นะคะ จะเรียกแอร์เข้ามานะ อ่างล้างหน้าค่ะ สามารถปรับน้ำเย็นน้ำร้อนได้ มีสบู่ให้ มีปลั๊กให้ค่ะ ถ้าเราเลื่อนไปทางซ้ายจะล็อกประตูเขาจะเป็นบานพับ ห้ามสูบบุหรี่นะ มีราวจับให้ เนื่องจากว่าเวลาเราเข้าห้องน้ำเครื่องบินอาจจะตกหลุมอากาศได้นะคะ เขาก็ทำราวนี้ไว้ให้ค่ะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ติดตามออมมี่ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย